สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษครับ รายการออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาที ทางคลื่นวิทยุ FM 107.25 MHz สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ วันนี้ผมมานะเติมใจอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรรับหน้าที่ดำเนินรายการครับ สำหรับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษครับ EP นี้ก็เป็น EP ส่งท้ายปี 2024 ครับกับหัวข้อที่มีชื่อว่าคำศัพท์แห่งปี 2024 บันทึกภาษาสะท้อนสังคม Word of the Year 2024 A Linguistic Time Capsule ในช่วงปลายปีอย่างนี้ครับก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสนุกสนานรื่นเริงนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาสำคัญนั่นก็คือช่วงเวลาแห่งการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันอย่างนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันครับในวงการสื่อต่างๆทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามมักจะมีการสรุปเหตุการณ์สำคัญๆกันหรือว่าเป็นการสรุปสิ่งที่กำลังเป็นกระแสในสังคมในรอบ1ปีที่ผ่านมานี้ครับ รวมไปถึงการจัดอันดับความเป็นที่สุดแห่งปีในด้านต่างๆกันด้วยใช่ไหมครับ สำหรับวันนี้ครับในวงการภาษาอังกฤษสำนักพิมพ์พจนานุกรมภาษาอังกฤษต่างๆก็ได้มีการจัดอันดับความเป็นที่สุดแห่งปีด้วยเช่นเดียวกันครับซึ่งในที่นี้ก็คือคำศัพท์แห่งปี 2024 ครับหรือชื่อในภาษาอังกฤษก็คือ Word of the Year 2024 สำหรับความสำคัญหรือว่าความเป็นมาครับของการจัดอันดับคำศัพท์แห่งปีในภาษาอังกฤษครับจากหลากหลายสำนักพิมพ์พจนานุกรมครับสิ่งนี้มีความสำคัญก็คือสะท้อนให้เห็นถึงปรากฏการณ์แล้วก็กระแสสำคัญสำคัญต่างๆทั่วโลกครับไม่ว่าจะเป็นด้านสังคมวัฒนธรรมหรือว่าเทคโนโลยีครับเปรียบได้กับการบันทึกเรื่องราวหรือว่าประวัติศาสตร์ทางมุมมองความคิดเหตุการณ์ต่างๆรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆโดยการบันทึกผ่านทางภาษาครับที่สะท้อนสังคมในช่วงปีที่ผ่านมานี้ครับหรือในภาษาอังกฤษอาจจะเปรียบได้กับเป็น linguistic time capsule แคปซูลที่บันทึกเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆผ่านทางภาษาครับ มีข้อดียังไงครับเพื่อที่ว่าให้ผู้คนในปัจจุบันนี้ครับมองย้อนกลับไปว่าในช่วง1ปีที่ผ่านมานี้เราให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรบ้างแล้วก็สำหรับผู้คนในรุ่นต่อๆไปในอนาคตครับเวลาที่เขามองย้อนกลับมาในอดีตซึ่งก็คือปัจจุบันนี้ครับเขาก็จะสามารถที่จะได้เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจได้ว่าในช่วงเวลาแต่ละปีหรือว่าช่วงเวลาต่างๆนั้นในอดีตนั้นเขาให้ความสนใจกับเรื่องอะไรเรื่องอะไรที่กำลัง อยู่ในกระแสหรือกำลังไวรัลอยู่ณขณะนั้นครับ ก็เป็นมุมมองอีกแง่มุมหนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์อีกแง่มุมหนึ่งก็ได้ครับ แต่ว่าสะท้อนออกมาทางการใช้ภาษาครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือภาษาอังกฤษครับ ในวันนี้ครับผมจะขอเชิญคุณผู้ฟังครับมาติดตามกันว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษแห่งปี 2024 ครับ มีคำไหนกันบ้างสำหรับปีที่กำลังจะผ่านไปนี้ครับ แล้วก็มีคำไหนบ้างที่คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินได้ฟังหรือว่าได้เอาไปใช้กันแล้วบ้างครับ วันนี้ครับผมจะพาคุณฟังไปรู้จักคำเหล่านี้กันครับสำหรับคำศัพท์แห่งปี 2024 คำแรกนี้ครับมาจากพจนานุกรม Cambridge หรือว่า Cambridge Dictionary ครับ เขาได้เลือกคำว่า manifest manifest ครับ ซึ่งคำนี้เป็นภาษาอังกฤษครับที่กำลังเป็นกระแสกันอยู่ในช่วงปีที่ผ่านมานี้ครับ ได้รับเลือกเป็นคำศัพท์แห่งปี 2024 นั่นก็คือครับคำว่า manifest เป็นคำที่มีการค้นหาเกือบ 130,000 ครั้งครับในเว็บไซต์ Cambridge Dictionary หรือว่าเป็นพจนานุกรมภาษาอังกฤษของ Cambridge ครับ โดยที่คำนี้ครับเป็นหนึ่งในคำที่มีผู้คนมาค้นหาความหมายมากที่สุดในปี 2024 นี้ครับสำหรับคำว่า manifest ครับไม่ใช่คำศัพท์คำใหม่แต่อย่างใดครับ แต่ว่าเป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้างจะเป็นทางการ แล้วก็มีอายุยาวนานถึง 600 ปีครับในความหมายดั้งเดิม ที่มาครับของคำว่า manifest ครับ เดิมทีนั้นยืมมาจากภาษาละตินและภาษาฝรั่งเศสครับ แล้วก็นำมาใช้ในภาษาอังกฤษเป็นคำคุณศัพท์ หรือที่เราเรียกกันว่า adjective ครับ manifest ถ้าเป็น adjective หมายถึงชัดเจน หรือว่าแจ่มแจ้งครับ หรือในภาษาอังกฤษอาจจะบอกว่า easily noticed or obvious ก็คือเห็นได้ชัดเลยหรือว่าเห็นได้ชัดเจนเลย นอกจากนี้ครับคำว่า manifest สามารถใช้เป็นคำกริยาหรือว่า verb ได้ด้วยครับ ถ้าใช้เป็นคำกริยาครับจะหมายถึงแสดงให้เห็นอย่างชัดเจน ผ่านสัญญาณหรือการกระทำหรือพูดง่ายๆครับ manifest ถ้าใช้เป็นคำกริยาครับอาจจะแปลว่าปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนก็ได้ครับ อันนี้ก็คือเป็นความหมายที่ใช้กันอย่างทั่วไปครับของคำว่า manifest ครับ แล้วก็มาถึงการใช้คำว่า manifest ในปัจจุบันครับที่กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ เขาจะเชื่อมโยงไปยังความหมายใหม่ครับ manifest ในความหมายที่กำลังไวรัลกำลังเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายในยุคปัจจุบันนี้ครับ manifest หมายถึงใช้เทคนิคอย่างเช่นจินตนาการถึงสิ่งที่ต้องการบรรลุหรือว่า visualization หรือว่าการใช้เทคนิคอย่างการกล่าวยืนยันหรือ affirmation ครับ โดยเชื่อว่าการทำเช่นนี้จะช่วยให้มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จตามที่ปรารถนาครับ ขอสรุปสั้นๆ ง่ายๆครับ manifest ในความหมายนี้ก็คือ เหมือนกับว่าเป็นการจดจ่อมุ่งมั่นอยู่กับเป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่งสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ใช้วิธีการต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการจินตนาการ การพูดซ้ำ การกล่าวซ้ำ การใส่อารมณ์ความรู้สึกเข้าไป จนสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายนั้นกลายเป็นจริงขึ้นมาครับ นั่นก็คือบรรลุประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งเป้าเอาไว้ครับคำว่า manifest นี้ครับจากเดิมก็เป็นแนวคิดแนวปฏิบัติที่เป็นที่นิยมในกลุ่มผู้ที่สนใจเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองครับหรือที่เราเรียกว่า self help community ก็คือเป็นชุมชนของคนที่แบบต้องการที่จะพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะด้านใดก็ตามครับแล้วก็ในสื่อสังคมออนไลน์เช่นโซเชียลมีเดียครับก็ได้รับความนิยมในการใช้คำว่า manifest ในความหมายนี้เป็นอย่างมากครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ครับคำว่า manifest ก็ได้รับความนิยมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็แพร่หลายไปยังสื่อกระแสหลัก หรือว่า mainstream media ไปด้วย พูดง่ายๆครับว่าอาจจะเริ่มต้นจากในโซเชียลมีเดียหรือว่าในกลุ่มคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง แต่ว่าปัจจุบันก็มีการใช้คำนี้ในบริบทที่กว้างขวางขึ้นไปอีกครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ เมื่อบุคคลที่มีชื่อเสียง หรือว่าประสบความสำเร็จระดับโลกหลายๆ คนครับ ไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดง นักกีฬาดาวเด่นต่างๆ หรือว่านักธุรกิจที่ทรงอิทธิพลระดับโลกครับ เขาก็ต่างกล่าวว่าที่พวกเขาประสบความสำเร็จในระดับนี้ได้ครับ เพราะพวกเขา manifest ไม่ว่าจะด้วยการสร้างภาพในจินตนาการถึงความสำเร็จก็ตาม หรือว่าการกล่าวยืนยันกับตัวเอง เกี่ยวกับการบรรลุเป้าหมายของพวกเขาก็ตามครับ จนในที่สุดก็ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จบรรลุเป้าหมายตามที่เขาตั้งเอาไว้ได้ครับ เริ่มเหล่าคนดังนะครับที่ออกมาอ้างว่าตัวเองใช้การ manifest นะครับทำให้บรรลุเป้าหมายได้สำเร็จยิ่งใหญ่ระดับโลกอย่างนี้ครับ คนมีชื่อเสียงมาพูดแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็เลยทำให้แบบแพร่กระจายแนวคิดหรือว่าแนวปฏิบัติของ manifest เนี่ยไปยังสังคมกว้างๆด้วยนะครับ นั่นก็คือการจดจ่อความคิดไปยังเป้าหมายที่เราต้องการครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียวครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือต้องพยายามลงมือทำอย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่อง จนบรรลุเป้าหมายนั้นๆด้วยเช่นเดียวกันครับ ซึ่งสำนักพิมพ์หรือว่าพจนานุกรมเคมบริดจ์นี้ครับก็ได้เพิ่มความหมายใหม่นี้เข้าไปในปี 2023 ด้วยครับอันนี้เรามาดูตัวอย่างการนำคำนี้ไปใช้ในความหมายใหม่กันนะครับคำว่า manifest อย่างเช่นตัวอย่างประโยคนี้ครับ He believes that by focusing his goals every day, he can manifest success in his career. เขาเชื่อว่าด้วยการจดจ่อกับเป้าหมายทุกๆวันทำให้เขาดึงดูดความสำเร็จในอาชีพของเขาได้ ตรงนี้ก็คือคำว่า manifest นะครับ เอาไปใช้กับคำว่า success ซึ่งแปลว่าความสำเร็จครับ He can manifest success เขาสามารถที่จะทำให้ความสำเร็จของเขาเป็นจริงได้ครับ ซึ่งตรงนี้ในภาษาไทยก็อาจจะใช้คำว่า เขาสามารถที่จะดึงดูดความสำเร็จของเขาได้ครับคำศัพท์แห่งปีครับคำนี้คำที่สองนี้มาจากพจนานุกรมออกซฟอร์ดครับ เมื่อครู่นี้คำแรกจากเคมบริดจ์นะครับเป็นคำศัพท์แห่งปี ตอนนี้มาดูทางออกซฟอร์ดกันบ้างครับคำที่สองนี้ครับคือคำว่า brain rot brain rot ซึ่งสำหรับทาง Oxford นี้ครับคำศัพท์นี้ก็ได้รับการโหวตจากชาวเน็ตครับแล้วก็ผ่านคณะกรรมการกลั่นกรองคำศัพท์ต่างๆ จนเหลือ 5 คำศัพท์ที่เข้ารอบสุดท้าย แล้วในที่สุดครับเขาก็ได้ประกาศได้เลือกคำศัพท์แห่งปีของพจนานุกรมภาษาอังกฤษ Oxford ครับนั่นก็คือคำว่า brain rot เรามาดูความหมายกันทีละคำนะครับคำว่า brain brain หมายถึงสมองคำว่า rot แปลว่าเน่าเปื่อยผุพังหรือว่าเสื่อมโทรมก็ได้ครับ เมื่อนำสองคำนี้มาใช้ร่วมกันครับ brain rot สามารถแปลตรงตัวได้ครับว่าสมองเน่า หรืออาจจะแปลเป็นคำนามว่าการเน่าเปื่อยของสมองก็ได้ครับ คราวนี้ลองมาแปลไทยเป็นไทยกันต่อนะครับว่าสมองเน่าหรือว่าการเน่าเปื่อยของสมอง ในความหมายของออกซฟอร์ดเนี่ยพจนานุกรมออกซฟอร์ดภาษาอังกฤษนี้นะครับหมายถึงอะไร ออกซฟอร์ดครับนิยามคำว่า brain rot ว่าเป็นการเสื่อมสภาพทางจิตใจหรือสติปัญญาของบุคคล ซึ่งเป็นผลมาจากการบริโภคข้อมูลข่าวสารมากเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องสัพเพเหระ หรือว่าเรื่องที่ไม่ท้าทายสติปัญญา โดยเฉพาะข้อมูลข่าวสารในโลกออนไลน์ครับ ตรงนี้ถ้าจะสรุปคำนิยามง่ายๆของคำว่า brain rot ก็คือสมองเน่าที่เราทับศัพท์ในภาษาไทยนะครับ นั่นก็คือการบริโภคข้อมูลข่าวสารมากจนเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลข่าวสารที่ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรต่อทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ หรือสุขภาพจิตของผู้บริโภคครับ อันนี้ก็คือความหมายคำว่า brain rot สำหรับคำว่า brain rot คำศัพท์แห่งปี 2024 ของ Oxford Dictionary ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่คำศัพท์คำใหม่แต่อย่างใดครับ แต่ปรากฏว่ามีการใช้คำนี้เป็นครั้งแรกที่ปรากฏหลักฐานอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรครับ ในหนังสือที่มีชื่อว่า Walden ตีพิมพ์ในปีคศ 1854 เขียนโดย Henry David Thoreau ซึ่งนับเป็นเวลา100กว่าปีก่อนที่จะมีการสร้างอินเทอร์เน็ตขึ้นมาด้วยซ้ำไปครับ แสดงว่าคำว่า brain rot เนี่ยไม่ได้เพิ่งเป็นคำที่เกิดใหม่ครับ แล้วก็ไม่ใช่เพิ่งมาเกิดเฉพาะช่วงที่มีอินเทอร์เน็ตหรือว่าโซเชียลมีเดียครับ แต่ว่าปรากฏตั้งนานแล้ว แล้วก็อาจจะเป็นการบริโภคข้อมูลในด้านใดก็ตาม ไม่จำเป็นต้องในโลกออนไลน์ก็ได้นะครับ นั่นก็คือที่มาของคำว่า brain rot สำหรับคำว่า brain rot ที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายมากขึ้นมากขึ้นในปัจจุบันครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มคน Gen Z แล้วก็ Gen Alpha ครับ ซึ่งก็เป็นคนที่เกิดแล้วก็เติบโตในยุคที่เทคโนโลยีมีการพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน หรือว่าโซเชียลมีเดียก็ตามครับ กลุ่มคนเหล่านี้เองครับ Gen Z กับ Gen Alpha นี้นะครับ ช่วยเผยแพร่คำนี้ไปยังช่องทางต่างๆในโซเชียลมีเดียครับ แล้วก็ซึ่งเป็นที่ที่ถูกมองว่าทำให้เกิด brain rot แล้วก็ปรากฏการณ์นี้ครับทำให้สะท้อนเห็นว่าคนรุ่นใหม่คนในยุคปัจจุบันนี้ครับเขาก็มีการตระหนักถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร อะไรที่สัพเพเหระมากเกินไปในโลกออนไลน์ครับอันนี้มาดูตัวอย่างประโยคกันของคำว่า brain rot กันบ้างครับ ตัวอย่างประโยคแรกนี้ครับบอกว่า scrolling for hours gave me brain rot.
ไถฟีดเป็นชั่วโมงชั่วโมงจนฉันสมองเปื่อยไปหมดแล้วตรงนี้ก็เป็นการใช้คำว่า brain rot ในรูปแบบของ noun ครับ อีกตัวอย่างประโยคนึงครับ All the gossip online is just brain rot. เรื่องซุบซิบนินทาในโลกออนไลน์นั้นทำให้สมองเปื่อยจริงๆเลย อะไรประมาณนี้ครับ ก็คือเป็นการใช้ brain rot ในรูปแบบของ noun อีกเช่นเดียวกันครับ แล้วก็มาถึงคำศัพท์แห่งปีครับ ซึ่งเป็นคำศัพท์แห่งปี 2024 ครับ จากพจนานุกรม dictionary.com ครับ ก็เป็นพจนานุกรมออนไลน์ครับ เขาก็ได้เลือกคำศัพท์แห่งปีมา 1 คำครับ คำนั้นก็คือคำว่า demure demure คำนี้ครับเป็นคำคุณศัพท์หรือว่าเป็น adjective ครับ ความหมายตามพจนานุกรมเลยหมายถึงสงบเสงี่ยม เคร่งขรึม ซึ่งคำนี้ครับเรามักจะใช้บรรยายเด็กหรือว่าผู้หญิงครับ ที่มีลักษณะแบบสงบเสงี่ยม เคร่งขรึม แล้วก็แสดงท่าทีอย่างเหมาะสมไม่มากไม่น้อยเกินไปครับ อย่างไรก็ตามครับคำนี้ได้ไวรัลใน TikTok นะครับ โดย TikTok Influencer คนหนึ่งครับ เขาได้อธิบายถึงบุคลิกลักษณะของคนในอุดมคติครับ ก็คือคนที่มีการคำนึงถึงผู้อื่น มีการใส่ใจผู้อื่น มีการนึกถึงผู้อื่น แล้วก็รวมไปถึงการแสดงตัวตนออกมา การนำเสนอตัวเองต่อสังคมต่อโลกอย่างเหมาะสมด้วยครับ จนทำให้แนวคิดนี้ครับ ได้กลายเป็นเทรนด์ที่เรียกว่า very demure very mindful ซึ่งถ้าแปลตรงตัวนะครับ demure ก็อาจจะแปลว่าเหมาะสม แล้วก็ mindful ก็แปลว่าใส่ใจ หรือว่าในที่นี้ก็คือการคำนึงถึงผู้อื่นครับสำหรับความหมายของคำว่า demure ในความหมายที่กำลังไวรัลอยู่ในขณะนี้ครับ หมายถึงบุคคลที่มีบุคลิกลักษณะดี รู้กาลเทศะครับ มักจะใช้บรรยายถึงผู้หญิงครับ รวมไปถึงการแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผม การแต่งหน้าอย่างเหมาะสมตามสถานการณ์ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปครับ เราก็จะเรียกว่า demure อย่างเช่นตัวอย่างประโยคนี้ครับ You see how I do my makeup for work? Very demure, very mindful. คุณเห็นไหมว่าฉันแต่งหน้าไปทำงานอย่างไร เหมาะสมตามกาลเทศะ ตัวนี้ก็คือคำว่า very demure, very mindful นะครับ ตัวนี้ก็คือแต่งหน้าไปให้เหมาะกับสถานการณ์การทำงาน แต่งกายเหมาะกับที่ทำงาน แล้วก็แสดงออกแสดงตัวตนออกมาอย่างเหมาะสมตามกาลเทศะครับ ก็สามารถใช้คำว่า demure แล้วก็อาจจะใช้กับ adverb คำว่า very อย่างเช่น very demure แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ครับแล้วก็มาถึงคำศัพท์แห่งปี 2024 ครับ คำสุดท้ายนี้ครับ มาจากพจนานุกรม Collins หรือว่า Collins Dictionary คำนี้ก็คือคำว่า brat brat คำว่า brat ครับ ความหมายโดยทั่วไปหมายถึงเด็กที่ประพฤติตัวไม่ดีหรือว่าไม่เหมาะสมครับ หรืออาจจะหมายถึงเด็กที่น่ารำคาญก็ได้ แต่คำว่า brat ในความหมายใหม่นี้นะครับที่กำลังไวรัลอยู่ในปีล่าสุดนี้ จะเป็นความหมายที่ค่อนข้างจะดีครับ หมายถึงบุคคลที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีความสุขในชีวิตครับ สำหรับคำนิยามใหม่นี้ครับได้รับความนิยมจากอัลบั้มของนักร้องชาวอังกฤษครับที่ใช้ชื่อว่า Charli XCX โดยเขามองว่า brat ไม่ใช่แค่เพียงคำนามครับ แต่ยังเป็นแนวคิดด้วย และเขาก็มองว่า brat คือคนที่เป็นตัวของตัวเอง ซึ่งอาจจะมีล้มเหลวบ้าง ผิดพลาดบ้าง หรือว่าทำอะไรโง่ๆบ้าง เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบไปปาร์ตี้ และเขาก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็ตรงไปตรงมาครับ หลายๆคนครับอาจจะมองว่าแนวคิดคำว่า brat ที่เป็นความหมายใหม่นี้ครับ เป็นแนวคิดแบบขั้วตรงข้ามของบุคลิกของคนที่แบบดูสะอาดสะอ้าน ดูดีแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างพิถีพิถันครับ ซึ่งมักจะถูกนำเสนอโดยอินฟลูเอนเซอร์ในโลกออนไลน์ในปัจจุบันครับ ก็เลยมีคำว่า brat ขึ้นมาเหมือนกับเป็นขั้วตรงข้ามครับว่า brat ก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คืออาจจะเป็นคนที่แบบไม่ perfect แต่ว่าเขาก็มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความมั่นใจในตัวเอง และเขาก็มีความสุขในการใช้ชีวิตครับ นี่ก็คือคำว่า brat ก็สามารถใช้เป็นคำนามก็ได้นะครับ เช่นบอกว่า she is a brat หรือใช้เป็น adjective อาจจะบอก she is brat ก็ได้ครับ ก็จะให้ความหมายในลักษณะนี้เช่นเดียวกันครับ สำหรับคำศัพท์ภาษาอังกฤษแห่งปีวันนี้ครับ 4 คำจาก 4 พจนานุกรมครับ นั่นก็คือคำว่า manifest brain rot demure แล้วก็คำว่า brat ซึ่งทั้ง 4 คำนี้ครับก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่กำลังเป็นกระแสในสังคมครับ หรือว่าสิ่งที่กำลังได้รับความสนใจในสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกออนไลน์ครับ นั่นก็คือสิ่งที่ผู้คนเขาเห็นคุณค่า และเขาก็ให้ความสำคัญครับ อย่างเช่นในเรื่องของการบรรลุเป้าหมายในชีวิต เช่นในคำว่า manifest หรือว่าพฤติกรรมการบริโภคข้อมูลข่าวสารมากเกินไป จนส่งผลกระทบต่อความเสื่อมสภาพทางความคิดและก็จิตใจ นั่นก็คือคำว่า brain rot หรืออย่างคำว่าบุคคลที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตครับคำว่า brat และคำสุดท้ายครับ บุคลิกลักษณะหรือพฤติกรรมที่แสดงออกมาอย่างเหมาะสมตามกาลเทศะครับ นั่นก็คือคำว่า demure สำหรับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษวันนี้ครับก็ได้หมดเวลาลงแล้วครับ ผมมานะเติมใจครับ ขอลาคุณฟังทุกท่านไปก่อนครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ